ค่ะ น้องพิมเฟลิสค่ะ อยากเป็นน้องเพราะวันนี้
ชี้หนูเก่งมากเลยค่ะ
ยืนคนเดียวไม่ได้ต้องเท้า
ต้องเท้านิดนึงเดี๋ยวแบ่งแชร์ center
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวมันจะคลอย